นี่แกเป็นปอบจริงๆอย่างที่ชาวบ้านเขาว่ากันข้าคิดไม่ผิดเลยจริงๆ
ถ้าใช่ แล้วพวกแกจะทำอะไรได้ ยังไงข้าก็กินคนของพวกแกไปแล้ว แล้วข้าก็จะกินมันอีก สิ้นเสียงนั้น ร่างของปอบมันก็หายไปก่อนที่จะโผล่ที่ด้านหลังของพวกชาวบ้าน ชาวบ้านตกใจก่อนที่จะใช้ปืนยิงไปที่ร่างของมัน มันหายตัวไปอีกครั้ง ก่อนที่จะโผล่มาด้านหลังของป้าหมาย และใช้เล็บข่วนไปที่คอ แต่ก่อนที่มันจะทำอะไรไปมากกว่านั้น ป้าหมายก็รีบหยิบพระที่หลวงพ่อให้ไว้เพื่อป้องกันภูตผีขึ้นมา ชูไปที่ปอบนางเกสร
ออกไปนะอีผีชั่ว
เมื่อเห็นอย่างนั้น